เอาครับพี่น้อง วันนี้เราไม่แห้วนะครับ วันนี้ไม่แห้วนะครับ ยังมีผลงานให้นะครับดูชมนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ผลงานวันนี้ หนังสติ๊กครับ หนังสติ๊กวันนี้ ปืนยิงไม่ได้ครับวันนี้ ลมแรงมากครับปืน น้ำเป็นคลื่นเลยมองไม่เห็นปลาครับอันนี้เลาะตามคลองเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เอาตามคลองเล็กๆครับ หนังสติ๊กนะครับวันนี้หนังสติ๊ก นี่ครับ หนังสติ๊กนะครับ นี่ลอกติดแขนนะครับวันนี้ หนังสติ๊ก พอมีผลงานให้นะชมกันครับวันนี้ สวยๆได้ทอดแล้วครับ ไม่แห้วครับรอดแห้วครับวันนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ คลองเล็กๆอยู่ข้างหลังนี่นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ